สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พามาชม รถพ่วงนะครับ เอาหินลงครับ อันนี้หินมาจากสระบุรีนะครับ เป็นหิน34นะครับ อันนี้มาโดยช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับ ก็ให้เสียป๊อกขับมานะครับ วันนี้ช่างเอี่ยวไม่ได้มาครับ นี่ครับเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับ รถล่องครับ นี่ครับ อันนี้เทลูกแล้วครับ ต่อไปก็จะไปถอดลูกออกแล้วมาเทตัวแม่นะครับ อันนี้สั่ง ก็ต้องรอสักพักนะครับ เพราะว่าหินสระบุรีนี้ต้องตามรอบนะครับ มาไกลนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ของเอียวลั่นทุ่งนะครับ มิชลิน2ตัว ช่วงนี้กำลัง ส่งของนะครับ รถทีมงานส่งของก็ส่งไปนะครับหินก็ลง แล้วก็ทรายจะมาอีกพวกหนึ่งนะครับ จะให้ส่งประจำนะครับสำหรับเอียวลั่นทุ่งนะครับ แกขอลงหินนะครับ เพราะว่าแก เป็นรถล่องนะครับรถล่องวิ่งไม้สับวิ่งมันนะครับ วิ่งไปลงที่ทางชลบุรีทางกรุงเทพนะครับ แกก็จะเอาหินกลับมานะครับ มาให้ที่ร้านนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งเหล็กดำ 2.3 มิล หนักหน่อย นะครับ ยกคนเดียวอาจจะไม่ไหวแล้วนี่ อันนี้เป็นงานอบตครับ ส่วนใหญ่เราจะ ขายได้กับผู้รับเหมานะครับ พวกเหล็กหนาๆนะครับ ผู้รับเหมาจะเอาไปทำงานหลวงครับ ซึ่งงานหลวงนี่มันมีแต่เหล็กหนาอยู่แล้วนะครับ ต้องใช้ มอกนะครับ เราก็มีทั้งหมดนะครับ ทั้งเหล็กดำเหล็กกาวาไนท์นะครับ ความหนาเท่าไหร่มีหมดนะครับ ยังไม่ได้พักเลยนะนี่ตั้งแต่เช้า คันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะนี่ รู้สึกว่าจะ หนักหน่วงเหลือเกินนะครับ ไม่ได้พักไม่ผ่อนนะ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องช่วงบ่ายนะครับ ใช้งานหนัก นะครับ ก็จะมีเหล็ก ในบินช่างสิอยู่ตรงนี้ เอาไปไหนแล้ว บินที่วางไว้ตรงนี้ มีเหล็ก อันนี้ก็เทตัวแม่นะครับนี่ ตัวแม่ก็เข้าไปเทแล้ว พื้นที่แคบนิดนึงนะครับ เป็นรถ Isuzu นะครับ 360 รถแรงนะคันนี้ ผมลองขับดูแล้วครับโอ้โหพุ่งดีมาก นี่ครับรถช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ เป็นคนที่ สุดยอดนะครับทำมาหากินนี่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ นี่ครับ ชอบทำบุญนะครับช่างเอี่ยว ไป meeting ตรงไหนก็ไปหมดนะครับนี่ อันนี้ก็ให้เสี่ยป๊อกขับนะครับ ช่างเอี่ยวก็ติดภารกิจเยอะนะครับ เรียบร้อยครับหินสวยครับหินสระบุรีนะครับ สวยงามเลย นี่นะครับนี่ก็จะเป็นเหล็ก หมอกอนะครับ แล้วดูก่อน โอ้ หนามากครับ เรียบร้อยครับช่างเอียว เทหินเสร็จแล้วครับ เบิกเงินกลับบ้านได้ครับ แป๊บเดียวครับลงหิน ถ้าฝีมือนะครับ เสร็จแล้ว นี่ก็ขึ้นสมาร์ทบอร์ดยิบซ้ำ นี่ยิบซ้ำนะครับ ทั้งวันเลยวันนี้ คิวยาวๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมหินกันหน่อย นี่ครับหินสวยงามนะครับ ดูหินแกสวยมากนะ ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ นี่ครับหินสระบุรีครับ สุดยอดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สวยๆเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามฟาร์มเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ